สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับคลิปนี้คลิปดวงรายสัปดาห์ครับวันที่สิบพฤษภาคมถึงวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีมังกรอ่ะตำแหน่งดวงดาวนะดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรอยู่ในราศีเมษภพที่สี่ของดวงชะตานะครับวันที่สิบถึงสิบสี่พฤษภาคมพอวันที่สิบห้าดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะนะครับ พระจันทร์ครับเดินสามราศีวันที่สิบถึงสิบเอ็ดเนี่ยอยู่ภพพันธุ ปีตำแหน่งเป็นมหาจักรสิบสอง สิบสามเข้าภพปุตตะ อ่า สิบสี่ถึงสิบหกเข้าภพอริอ่ะว่ากันไปนะดาวอังคารก็ยังอยู่ในภพอริอยู่ส่วนดาว พุธเจ้าเรือนอริไปอยู่ภพปุตตะ นะ ดาว พฤหัสครับอยู่ในภพการเงินนะยังสดใสอยู่นะ ดาวศุกร์เจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนกัมมะ เป็นเกษตร นะครับอยู่ในภพปุตตะดาวเสาร์ครับกุมลัคนามีความมั่นคงเป็นเกษตราธิบดี ดาวราหูอยู่ในภพปุตตะเป็นอุดมเกณฑ์แล้วก็ดาวเกตอยู่ในภพสุภะ ดาวเกตอยู่ในภพที่เก้านะครับ ดวงชะตาของท่านสัปดาห์นี้นะ มันจะต้องโฟกัสไปที่พระอาทิตย์กับพระจันทร์เลยนะ พระจันทร์ก่อน สิบถึงสิบเอ็ดนี่ไม่มีปัญหาพระจันทร์อยู่ภพที่สี่ พอพระจันทร์เข้าสู่ภพที่ห้าจริงๆแล้วพระจันทร์เข้าสู่ภพที่ห้าก็ก็ดีนะเพราะเป็นภพปุตตะนะ เกี่ยวกับเรื่องของความสดใส สิ่งใหม่ๆนะการเริ่มต้นและดาวเจ้าเรือนสุภะก็คือเอ้ยโทษทีดาวเจ้าเรือนปุตตะก็คือดาวศุกร์เนี่ยก็เป็นเกษตรอยู่ แต่ที่สำคัญก็คือดาวพระราหูเนี่ย คือพระราหูอยู่ตรงนี้เนี่ยดี เพราะว่าได้อัมพุอุดมเกณฑ์นะอัมพุคือภูมิโมชีโวโสโลและโสลา พันธุและปุตตาและสุภาว่าสำคัญ ได้อุดมเกณฑ์นะครับแต่พระจันทร์ร่วมราหูเนี่ยมันจะเกิดคลาด มันจะเกิดคลาดฉะนั้น ในช่วงเนี่ยสัปดาห์นี้ ต้องเราเดือนนี้ด้วยซ้ำนะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจริงๆแล้วมันดีนะแม่เสียดายนะครับจริงๆแล้วมันดีตรงที่ว่า ดาวศุกร์ก็เป็นเกษตร นะภพปุตตะการเริ่มต้นนะครับ เกี่ยวกับบุตรบริวารดี ทีนี้พระราหูมาอยู่ด้วยพระราหูก็ดี นะพระราหูก็ดีเพราะได้อัมพุอุดมเกณฑ์ แต่ พระจันทร์ไปวันที่สิบสี่วันที่สิบห้าพระอาทิตย์เข้ามาและอยู่ยาวจนถึงสิบหกมกราไอ้สิบหกมิถุนา เนี่ย พ้นคลาดพระจันทร์ก็ไปเจอคลาดพระอาทิตย์ฉะนั้นเจอคลาดพระอาทิตย์นี่ต้องระมัดระวัง ระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างบุตรบริวาร นะลูกเด็กเล็กแดงลูกน้องนะผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของท่าน มันจะเกิดเรื่องวุ่นวายเพราะมันเกิดคลาดครับ นะเกิดคลาดฉะนั้น แหมมันต้องระวังสักนิดหนึ่งนะต้องระวังสักนิดหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นจังหวะในการเริ่มต้นที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะ การเริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยมันจะดี แต่มันจะต้องมีปัญหา นะเนื่องจากเนี่ยโฟกัสเลยก็คือพระอาทิตย์อยู่ร่วมราหูและอยู่ไปจนถึงกลางเดือนมิถุนาฉะนั้นแหมมันเป็นช่วงที่ ก็ต้องเลี่ยงนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า ถามว่าเริ่มได้ไหมเริ่มได้ถ้าจะเริ่มงานใหม่ ก็ต้องรอบคอบ มีสติปัญญาในการแก้ปัญหา อย่า คือพูดง่ายๆว่าอย่าประมาทอ่ะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการลงทุน ลงทุนเสี่ยงโชค <laughs> ต้องบอกว่าต้องบอกว่าแหม ทำได้ครับ แต่ต้องต้องรอบคอบและระมัดระวังมากนะไอ้คู่คลาดเนี่ย มันสำคัญ นะจริงๆตำแหน่งดาวดีแต่พอมันเกิดคลาด มันก็ทำให้ สิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันพลิกผัน คำว่าคลาดเนี่ยมันมันจะเสียหายในแง่ไหนในแง่ของความพลิกผัน นะกลับร้ายกลายดีพอดีจะกลายเป็นร้ายเนี่ยมันมันเกิดนี่นะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ ใช้ความไม่ประมาท นะโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเลยนะสถานการณ์ตอนนี้ก็อย่างที่บอกต้องสวมหน้ากาก ล้างมือเว้นระยะห่างตั้งการ์ดสูงนะครับเป็นห่วงในเรื่องของสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังตัวไว้นะครับแต่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรมันมีโอกาสดีอยู่นะดาวตัวเองก็ยังมีความเข้มแข็ง ดาวพฤหัส ก็อยู่ในภพการเงินก็ยังโอเคฉะนั้น ถ้าจะให้บอกชัดๆถ้าท่านมีโครงการโปรเจกต์อะไรที่คิดที่จะทำอยู่เนี่ย ลุยได้ไหม ลุยได้ แต่ต้องเริ่มด้วยความระมัดระวังรอบคอบโดยเฉพาะการลงทุนลงเงินเนี่ยนะ ทยอย นะครับอย่าเพิ่งทุ่มหมดตัวอย่าเทหมดหน้าตักนะ มันมันมีโอกาสพลิกผันได้อันนี้ต้องบอกว่า คือจะจะบอกว่าดีหรือไม่ดีเลยเนี่ยไม่ได้แต่ต้องใช้คำว่ามันมีโอกาสพลิกผัน สูง เนี่ยคู่คลาดเนี่ยต้องระวังอันนี้ก็ต้องเตือนกันด้วยความหวังดีเพราะตัวผมเองก็ลัคนามังกรเหมือนกันฉะนั้นก็เนี่ยก็ ช่วงนี้ก็กำลังคิด เนี่ยตามพื้นดวงเห็นไหมดาวดาวศุกร์มันเข้าเรือนปุตตะมันก็เริ่มคิดอะไรใหม่ๆโครงการใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆการทำงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆเนี่ย มันเกิดขึ้นลัคนามังกรจะเป็นอย่างนี้นะตอนนี้เหมือนเหมือนกับไปเจอโลกใหม่ไปเจออะไรที่มันเฮ้ยมันมันน่าจะมีโอกาสดีสดใส แต่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวัง ถามว่าเริ่มได้ไหมเริ่มได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่า รอช้าไปเนี่ยพระอาทิตย์อยู่ถึงกลางมิถุนายนนะครับดาวศุกร์เนี่ย มันจะย้ายแล้วสามสิบเอ็ดพฤษภาคมดาวศุกร์ก็ย้ายหนีแล้วนะฉะนั้นจังหวะถามว่าเริ่มไหมเริ่มได้ครับลุยได้ครับ แต่ก็ต้องค่อยๆศึกษาไปโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเลยนะการลงทุนการเสี่ยงโชคการพนันขันต่อ ต้องระมัดระวัง มันมีความพลิกผันอ่าอะไรที่ เข้าใจไหมคนดวงมันจะซวยอ่ะมันมันมันพึบเดียวมันมันมันเสียหายเลยฉะนั้น ก็แนะนำว่าถ้าคิดแล้ว ลงมือแล้วเริ่มไปแล้วหรือกำลังจะเริ่มก็ทำได้ครับแต่ก็ต้องด้วยความไม่ประมาทรอบคอบ อย่าเขาเรียกว่าอย่าประมาทอะดีที่สุดนะแต่ต้องเริ่มนะเพราะถ้าไม่เริ่มมันก็จังหวะมันก็จะไม่ดีแล้วนะครับก็ต้องลุยไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกนะครับ รอบคอบและไม่ประมาท นะศึกษาหาความรู้เยอะๆทำอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังดูสถานการณ์ตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองเป็นยังไงอะไรยังไงนะสถานการณ์เนี่ยมันจะเอื้อต่อสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราหวังไหม นะ ก็ตรงนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับเริ่มได้ไหมเริ่มได้ลุยได้ ก็ต้องสู้อ่ะชาวมังกรนะก็อย่างที่บอกอ่ะดาวประจำตัวยังเข้มแข็ง และดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยมันดีหมดเลยอ่ะภาพรวมเนี่ยถ้าถ้าไม่มองเรื่องคลาดนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าโอเคเลยเพียงแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ ถ้าเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค การพนันหรือว่าการลงทุนเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าดาวเจ้าเรือน ลาภะนะ คือพระอังคารเนี่ยก็ยังอยู่ในภพอริอยู่ อ่าจะว่าไปอ่ะจุดที่มันดีจริงๆมันคือ เลย เขาเรียกว่าเลย มิถุนากรกฎาไปแล้ว สำหรับโครงการใหญ่ๆนะแต่สำหรับถ้าเกิดว่าเป็นการเริ่มต้นหรืออะไรเงี้ยบางทีเราไปรอดวงดีมันไม่ได้มันต้องลุยไปก่อนแต่ลุยด้วยความรอบคอบ มีจังหวะจะโคนที่ดี นะศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่ทำให้แตกฉาน ทำอะไรแล้วก็ไปได้เหมือนกันมันไปได้นะครับมันไปได้แต่ให้ระวังความพลิกผัน อ่าอาจจะอาจจะพูดง่ายว่าถ้าถ้าจะลุยก็ต้องยอม เรียกว่ายอม ผิดพลาดเสียหายอะไรในช่วงนี้ไปก่อนแบบเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ให้ดูว่าเป็นความรู้แล้วก็จะก้าวต่อไปยาวๆคือมังกรไม่ต้องห่วงอ่ะดวงภาพรวมมาดียาว เพียงแต่เดือนนี้มันพลิกผัน มันจะพลิกผันค่อนข้างสูง แต่มันก็เป็นจังหวะเหมาะในการที่ลองผิดลองถูกนะเริ่มต้นนะครับก็สนับสนุนนะใครที่คิดอะไรไว้โปรเจกต์อะไรทำอะไรไว้ลุยได้ครับนะแค่ไม่ประมาทอ่าประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรก็ ฝากทุกท่านแล้วกันนะครับก็ในช่วงนี้ก็เนี่ยดาวเกตอยู่ภพสุภาเนี่ยก็สวดมนต์ทำบุญไหว้พระนะวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะเป็นวันพระนะสิบห้าค่ำเดือนหกนะอ่าก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยใช้โอกาสนี้นะ ทำบุญทำกุศลเสริมดวงชะตา เดี๋ยวก็จะมา ว่ากันในเดือนถัดไปในสัปดาห์ถัดไปว่ามาอะไรมันจะพลิกผันดีขึ้นไหมอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันให้ฟังอีกทีนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ